สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนากันย์ราศีกันย์นะครับ ให้ผลในช่วงของเดือนมิถุนายนเนาะ <laughs> คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งลิ้นพันกันนิดนึงนะครับ ก็ถ้าอันไหนไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวเนาะโดมีไลน์อยู่นะครับ ก็สามารถ add ไลน์มานะครับแล้วก็ดูในเรื่องของดูดวงส่วนตัวได้นะครับ มีรายละเอียดค่าดูอยู่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดเนาะคอนเทนต์ที่เป็นสำคัญสำคัญของช่อง ไม่ว่าจะเป็น community ก็ดี vlog ก็ดีนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของนิยายที่โดก็เอาไปแขวนใน community แหละ แล้วก็จะมี ที่เป็น pick a card เนาะตอนนี้เป็น playlist ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีดวงรายเดือนรายไตรมาสแล้วก็ดวงรายสัปดาห์นะครับ ที่จะอัปเดตอยู่ในช่องอยู่ตลอดนะครับ ก็พยายามอยู่นะ พยายามหาคอนเทนต์อื่นๆ มาลงช่องให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แต่ก็ลองดูแล้วกันว่าเดี๋ยวจะลองดูให้นะครับ ว่าอันไหนลงได้อันไหนลงไม่ได้เนาะนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ แล้วก็ดู ฝากกด like Facebook Page ด้วยนะครับ ก็มีบางทีก็จะมีดูดวงฟรีเนาะแต่บางทีก็จะสลับกันไประหว่างทาง YouTube กับทางFacebook Page นะครับ ก็ขอให้ติดตามทั้งสองช่องทางเลยแล้วกันนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับว่าโดอัปเดตอะไรไปแล้วบ้างนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวกันย์นะครับ ในช่วงเดือนมิถุนาเนาะ โอ้ชาวกันย์ต้องบอกก่อนว่าอย่างแรกก่อนเนาะ เดือนนี้ เดือนมิถุนายนนะโดมีความรู้สึกว่า จริงๆอ่ะโดมีความรู้สึกว่าหลายๆคนนะค่อนข้างที่จะ เป็นลักษณะของการที่บางทีอยากอยู่พัก <laughs> อยากพักอยากปล่อยวางอะไรในหลายๆเรื่องเนาะ แม้ว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามา ซึ่ง ไม่อยากให้ผ่อนลงตรงนี้นะ อันนี้พูดตรงๆเลย คือบางคนอ่ะโดมีความรู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะเป็นช่วงที่เหนื่อยหนักเนาะ คือถ้ามันเหนื่อยหนักมากๆ แล้วมันถึงเวลาที่จุดที่ต้องพัก อ่ะโอเคพักได้ไม่ซีเรียสครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วงที่แบบ เอ้ยมันต้อง make money อ่ะ จริงๆมันคนเรามันมีช่วงเหนื่อยนะ มันมีช่วงเหนื่อย แต่ว่า มันมาแล้วมันก็ไปไง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะ เป็นช่วงขาขึ้นหรือขาลงหรืออะไรก็ตามเนาะ สิ่งหนึ่งที่โดเห็นเลย โดมีความรู้สึกว่าบางคนอะ ค่อนข้าง ทำตามใจตัวเองเยอะไปนิดนึง ชาวกันย์ช่วงนี้นะ ช่วงเดือนมิถุนา มันเป็นลักษณะของการที่บางทีแบบ เบื่อจังเลย เหมือนเบื่อสิ่งรอบๆตัว แล้วบางทีนะ มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆด้วยนะครับในบางคนเนาะแต่ ของแบบนี้ถ้าคุณไม่คว้าไว้อะ มันก็หลุดลอยไปได้เหมือนกันนะในบางคนเพราะว่าคุณมีโอกาสที่บางทีจะเป็นดาวเด่นหรือบางทีมันอาจจะแบบ หรือบางคนมันเป็นลักษณะของการที่บางทีคาดหวังในเรื่องของ โอกาสใหม่ๆในการทำงานได้ด้วย บางคนอะค่อนข้างใจร้อน บางคนอะอาจจะมีในเรื่องของ การสมัครงานเนาะถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงของการรองานนะเรามีความรู้สึกว่าหลายๆคนอะค่อนข้างใจร้อน แต่ถ้าสังเกตตัวเองดีๆนะโดยมีความรู้สึกว่าคุณอะทำอะไรได้หลากหลายมากๆเพราะบทสรุปของคุณเนี่ยมี7ถ้วยขึ้นมาด้วยโดยมีความรู้สึกว่าหลายๆอย่างอะคุณค่อนข้างมองว่าคุณแพลนในเรื่องของอนาคตคุณไว้ค่อนข้างดี นะครับเพียงแต่ว่าบางทีอะคุณอาจจะติดในเรื่องของกรอบหรือภาพจำเดิมๆเยอะไปนิดนึงคือบางทีอาจจะติดกรอบแบบว่าไม่เรียนรู้ ที่จะเปิดใจหรือเปิด mindset หรืออะไรใหม่ๆอะ รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอะครับ บางคนเป็นลักษณะแบบนั้น มันก็เลยทำให้บางทีคุณมีความรู้สึกว่าคุณคาดหวังกับบางที่อะหรือบางงานหรือบางอย่างเยอะเกินไปนิดนึงจนบางทีคุณแทบไม่โฟกัสเรื่องอื่นเลย ซึ่งอันนี้ไม่อยากให้เป็น อย่างแรกก่อนเนาะ ช่วงนี้โดเห็นได้ชัดว่าหลายๆคนอ่ะค่อนข้างใจร้อนจริงๆนะครับ The Tower ขึ้นมา อาจจะมาจากบางทีการที่บางทีเราไปติดต่อหรือบางทีการทำงานร่วมกับผู้อื่นเนาะในกรณีว่าคุณทำงานบริษัทหรือต้องดีลกับใครอะไรอย่างเงี้ยขอให้ระวังเรื่องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงนะครับแล้วก็การสื่อสารเนาะมี8ไม้เท้าขึ้นมาด้วย ซึ่งถามว่า บางคนอ่ะมันอาจจะมีในเรื่องของข้อเสนออะไรใหม่ๆเข้ามา คุณก็ยังเป็นลักษณะของการที่บางทีไม่ได้ ปักใจกับการที่แบบไปทุ่มเทกับเขาทั้งหมด แม้ว่าโอกาสมันจะดีก็ตาม ซึ่งถามว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีครับคืออย่างแรกคือคุณอาจจะประเมินแล้วล่ะ ข้อดีของคุณคือ ก็ประเมินแล้วล่ะ ช่วงเนี้ยประเมินละ ว่าการไปทำตรงนั้นน่ะมันไม่คุ้ม แต่ถามว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้คุณ อยู่รอดอะเข้าใจใช่ไหมครับคือบางคนมันเป็นลักษณะของการที่แบบว่า ทำอะไรไปก่อนก็ได้ เพื่อรอโอกาสที่มันดีกว่านี้ จะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับโดยมีความรู้สึกว่าหลายๆคนน่ะ คาดหวังโอกาสอะไรที่ดีกว่าเนี้ย โอกาสในการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ค่อนข้างชัดกว่านี้ประมาณนั้นเลย ก็เลยอาจจะปฏิเสธบางงานบางคน อาจจะมีเข้ามาเรื่อยๆแหละแต่บางทีมีความรู้สึกว่าอาจจะต้องแคนเซิลบางอย่างไปเพื่อที่ว่ารับงานใหม่ๆเข้ามา ระมัดระวังในเรื่องอีโก้ด้วยนะครับเพราะบางคนก็มีเหมือนกัน จะถามว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนนะสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณคือโดยมีความรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ ทำได้ทุกอย่าง ต้องบอกแบบนี้เลยเต็มศักยภาพของคุณเลยนะครับ เต็มความสามารถของคุณเพราะคุณค่อนข้างจริงๆคุณเป็นดาวเด่นนะหรือคาดหวังในไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิม หลายๆเรื่องมันมาจากความคาดหวังของตัวเอง หลายๆเรื่องมันเป็นในเรื่องของการที่บางทีคุณอยาก ย้ายด้วยซ้ำเป็นลักษณะของการที่บางทีอยากย้ายไปอยู่จุดที่เฮ้ยถ้าเจองานที่มันโอเคกว่ามันใช่กว่าแต่ตอนนี้มันก็ด้วยเนาะโดเข้าใจนะครับด้วย เรียกว่าไงอะที่ทำงานอะไรหลายๆอย่างเนาะมันก็ยังซบเซาอยู่อะเพราะฉะนั้นทำอะไรได้เกาะอะไรได้เกาะไปก่อนเนาะ <laughs> ช่วงเนี้ยจริงๆนะครับแต่ มันเป็นทางความรู้สึกคุณด้วยแหละที่บางทีคุณก็รู้ความรู้สึกคุณไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยในบางอย่าง เพราะฉะนั้นขอให้เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับชาวกันเนาะแต่ถามว่างานเดิมๆที่คุณยังทำอยู่ยังเป็นรูทีนของคุณอยู่ทำต่อไปนะครับยังสร้างเม็ดเงินอะไรให้คุณได้อยู่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเลยทั้งหมดนะไม่ใช่นะครับขอให้คุณอดทนอีกนิดนึง ก็เรียกว่าไงอะฟ้าหลังฝนมันสดใสเสมอ ประมาณนั้น ขอดูในเรื่องของการงานนะ10ถ้วยขึ้นมานะครับ บางคนอะแพลนในเรื่องของการที่บางทีอยากย้ายไปอยู่ต่างประเทศด้วยซ้ำ แล้วมันเหมือนกับว่าจริงๆอะ ใช่มันมีในเรื่องของการที่บางทีคุณอยากมีความมั่นคงในชีวิตเนาะในเรื่องของการงานหรือคาดหวังในเรื่องของความมั่นคงอะไรหลายๆอย่างมากกว่านี้ คุณเลยค่อนข้างมองงานที่มันเป็นลักษณะระยะยาวหรือทำบริษัทอะไรที่ค่อนข้างมั่นคงเป็นระเบียบแบบแผนมากขึ้น คุณเลยตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาหรือสมัครงานใหม่ก็คือร่อนเรซูเม่ไปก่อนครับ มีโอกาสที่จะได้เหมือนกันเพราะถามว่ามี The Sun มี The Emperor The Lover ขึ้นมาแล้วโอ้โหใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ถ้าสังเกตดีๆ The มีทั้งนั้นเลยนะครับแล้วค่อนข้างเป็นบริษัทที่ดีซะด้วย เพราะฉะนั้นขอให้เลือกให้ดีนะครับแล้วข้อเสนอที่ค่อนข้างดีแต่มันก็ติดอยู่ที่ว่าคุณเลือกงานเกินไปหรือเปล่าเพราะมันเข้ามาหลายอันไง ถ้าไม่เลือกงานจนเกินไปโดยมีความรู้สึกว่าจะเจองานที่ตรงใจคุณนะครับและตรงสเปคคุณด้วยงานที่เกี่ยวกับ ฟืนไฟข้าราชการแม่บ้านข้าราชการทหารตำรวจเนาะแล้วก็ งานที่เกี่ยวกับเด็กงานที่ต้องพบปะผู้คนเยอะๆงานที่ต้องแบบเทรนคนเยอะๆอะไรเงี้ยงานที่ แต่เป็นเหมือนสอนคนไหมไม่เชิงแต่ว่าจัดอีเวนต์จัดอะไรเงี้ยค่อนข้างยังมีอยู่นะครับหรือเป็นงานไม่ค่อยหนักในเรื่องของงานที่ต้องใช้ความคิดเท่าไหร่แต่งานที่เป็นงานเซลล์งานขายงานอะไรเงี้ย งานที่ต้องแบบทำเกี่ยวกับพวกการตลาดก็ได้อะอย่างเงี้ยก็อาจจะมีส่วนนะครับเพราะว่า แล้วก็งานที่เป็นออฟฟิศทั่วไปนั่นแหละก็ยังทำได้นะครับยังสามารถเลือกได้อยู่ถ้าอยู่ในแกปพวกนี้แล้วมันตรงกับสายงานหรือตรงใจกับคุณก็ลองดูแล้วกันเนาะหรือบางคนอาจจะแพลนในเรื่องของการที่บางทีไปทำธุรกิจส่วนตัว ที่มีความรู้สึกว่า อาจจะทำเป็นธุรกิจครอบครัวไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย มีนะครับมี การเงินนะ Ace of Cups ขึ้นมา ช่วงนี้โอ้ ส่วนใหญ่เสียไปกับการเดินทางแล้วก็การที่บางทีพูดตรงๆนะ <laughs> เฉลิมฉลองเยอะไปนิดนึง ช่วงนี้เหมือนกับว่าช่วงนี้มัน เสียไปกับการเฉลิมฉลองการอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้น save ตังค์นิดนึงนะครับต้องบอกแบบนี้เลยมีสิทธิ์เงินรั่วเหมือนกันนะครับ เงินรั่วแล้วก็ค่อนข้างเครียดด้วย แต่ส่วนใหญ่หมดไปกับการเดินทางทั้งนั้นเลยนะ ยวดยานพาหนะ ก็ได้นะครับแล้วมันเป็นลักษณะของการที่บางทีแม้ว่าบางทีจะมีการเงินเข้ามาเรื่อยๆก็ตามแต่เหมือนกับว่าเงินส่วนใหญ่หมดไปกับการเดินทางและการที่บางทีคุณไปเที่ยวไปเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ save ตังค์นิดนึงแล้วกันในช่วงนี้เนาะ นะครับอ่ะ สุขภาพเนาะ ของชาวกันย์นะครับ The World ขึ้นมาระวังในเรื่อง คุณผู้หญิงมีสิทธิ์มีบุตรมีลูกนะครับต้องบอกแบบนี้เลย ถ้าพร้อมที่จะมีก็ สามารถมีได้เลยนะครับช่วงนี้แต่ถ้าไม่พร้อมก็ขอให้ป้องกันนิดนึงแล้วขอให้เช็คช่วงท้องนิดนึงนะถ้าเกิดว่าไม่ใช่การมีบุตรมีลูกเนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของโควิดก็ต้องระวัง1 2มันเป็นลักษณะของการที่บางทีเดินเหินไม่ค่อยปกติหรือแม้กระทั่ง การมีไขมันตามตัว หรือบางทีการเป็นการ ปวดกล้ามเนื้อ ช่วงท้องกล้ามเนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยตามตัวหรือมันเป็นภาวะของการที่บางทีคลื่นไส้อ่ะ เวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนอะไรอย่างเงี้ย การทานอะไรที่ไม่ค่อยถูกจริตกับร่างกายอะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูดีๆแล้วกันเนาะ ว่าเป็นประมาณไหนแต่โดยมีความรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ย จะมีในเรื่องของการตั้งบุตรการมีบุตรมีลูกมีเหมือนกันนะครับสำหรับชาวกันเนาะก็ถ้าเกิดว่าเป็นการมีบุตรมีลูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ไพ่ออราเคิล4ใบนะ Keep your dream alive อย่างแรกก่อนเนาะ อย่างที่บอกว่าหลายๆคนนะมีในเรื่องของการเปลี่ยนงานค่อนข้างเยอะ อยากไปอยู่จุดที่ดีกว่า โดเข้าใจนะครับการที่บางทีอยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแต่ถ้าตอนนั้นมันยังมาไม่ถึงนะ เราเก็บความฝันไว้แล้วก็พับมันได้ ปัดฝุ่นมันบ้างไม่ได้ทิ้งมันไปทั้งหมด ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์เอาไว้ครับแล้วพอถึงเวลาจังหวะชีวิตมันตอบโจทย์หรืออะไรหลายๆอย่างมันตอบโจทย์พร้อมแล้วก็ทำได้เลยแต่ตอนนี้อาจจะทำอะไรที่มันทำให้เราอยู่รอดเนาะก็ทำไปก่อนแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งความฝันของเราไง เพราะฉะนั้นขอให้คีปมันไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครเป็นงานที่แบบเป็นงานด้วยเป็นสิ่งที่เรารักอยู่แล้วก็ขอให้ทำต่อไปนะครับมันอาจจะประสบความสำเร็จในสักวันหนึ่งต้องบอกแบบนี้เลยมันจะเป็นวันของคุณนะครับมันจะเป็นวันที่ดีของคุณมันจะเป็นวันที่คุณใช่ในสักวันหนึ่งนะครับ Six Beauty นะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางใดก็แล้วแต่ขอให้คุณมั่นใจไว้เถอะครับว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ ค่อนข้าง สวยงามนะเพราะว่าบางทีโดมีความรู้สึกว่าหลายๆคนอ่ะ แผ่วลง แผ่วในเรื่องกำลังใจเนาะบางคนอ่ะแทบจะถอดใจเลย จริงๆไม่ค่อยอยากให้ถอดใจกับอะไรง่ายๆนะครับเพียงเพราะว่า มันยังไม่ใช่สิ่งที่เราตามหา บางทีสิ่งที่เราตามหามันอาจจะเจอจากสิ่งใหม่ก็ได้ เนาะในบางคน ซึ่ง หรือบางทีสิ่งที่ทำอยู่มองในแง่ดีมันก็ทำให้ฉันมีงานมีเงินเนาะแม้ว่าฉันจะไม่เคยชอบมันเท่าไหร่ก็ตาม ช่วงนี้ก็ทำไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่ดีกว่าก็ขอให้เขารับคุณก่อนเนาะแล้วคุณค่อยไปแล้วเลือกทางไหนก็แล้วแต่ขอให้มั่นใจว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามและสิ่งที่ มันทำให้คุณ รู้สึกมีความสุขที่สุด ประมาณนั้นเพราะคุณมีศักยภาพในตัวเองนะครับ empowerment อาจจะด้วยประสบการณ์หรือการใช้ชีวิตหรืออะไรก็ตามที่คุณผ่านมาพบผ่านมาก่อนหน้าเนี่ยมันทำให้คุณอะ จะอยู่ในจุดที่บางทีมันถึงที่ก้าวกระโดดได้เพียงแต่ว่าบางทีคุณอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์เดิมนิดนึง ในบางอย่าง หรือเป็นลักษณะของการที่บางทีคุณอาจจะต้อง เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้เพิ่มเพื่อให้คุณรู้ ทิศทางในการที่จะ วางแผนชีวิตในระยะยาวต่อไปเนาะ อาจจะไม่ใช่ช่วงในเดือนมิถุนาก็ได้อาจจะเป็นในช่วงกลาง ต่อเข้าปลายปีหรือเป็นปลายปีเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เรามีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นช่วงวันเกิดคุณอะไรอย่างเงี้ยพ้นวันเกิดคุณก็อาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ขอให้หนักแน่นในสิ่งที่ตัวเองเลือกไปแล้วด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ตามเนาะพอใบนี้ขึ้นมา potential gateway คือ ทำให้มัน มีคุณค่าที่สุดอะในสิ่งที่ตัวเองเลือก ถ้าเราเปิดใจทุ่มเทแล้วก็หลายๆอย่างตามมานะครับ ดูเห็นเลยว่าหลายๆคนที่พูดตรงๆนะคนที่ทำฟรีแลนซ์อะ ค่อนข้างจับอะไรหลายๆอย่างเหมือนคุณจะเจออะไรที่ถูกจริตกับคุณสักอย่างหนึ่งอะ คุณหามันให้เจอเถอะ นะครับ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ หลายๆอย่างจังหวะอะไรหลายๆอย่างมันจะบอกคุณเองว่า สิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณนะครับ ขอบคุณนะครับชาวกันนะครับ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เจอเรื่องราวที่ดี โอกาสในชีวิตที่ดีนะครับ โอกาสมาหาแล้วนะครับ คว้ามันไว้หน่อย เหนื่อยหน่อยแต่ก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับชาวกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ